สวัสดีครับ ผมโจ๊กรังสิตนะครับ จากเนต้าติวานนท์ปทุมธานีนะครับ วันนี้มีอะไรมาอีกแล้วเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม สี Black Green Black Pink Signature ของทางติวานนท์ของเราเลยนะครับ
Oh my gosh!
สองตัวนี้มีอะไรพิเศษ ผมจะมาแนะนำมาดูกันหนึ่งเลยนะฮะ แบบนี้เลยครับ wrap หลังคาสีดำ ยาวจะไปถึงสปอยเลอร์หลัง สอง โลโก้น้ำพุสีดำแบบนี้เลยนะครับ สามพ่นล้อแม็กสีดำแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถกับทางเรานะครับ สามารถเลือกแต่งพิเศษเป็น Edition ได้แบบทั้งสองคันนี้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้สำหรับทางเนต้าเราเนี่ยหนึ่งส่วนลด ห้าหมื่น บาท สอง ฟรีสเกิร์ต aero kit มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และที่สำคัญพิเศษจากทางเราเลือกออปชั่นเป็น Black Edition แบบนี้ได้เช่นเดียวกัน และที่จะเห็นอยู่อีกสองคันนี้เห็นไหมครับ ตัวชายล่างเดิม สีเขียวจะเป็นสีส้ม สีชมพูจะเป็นสีฟ้า ถ้าลูกค้าไม่ชอบใจ สามารถเลือกเพิ่มเติมทำเป็นแรปสีดำแบบนี้ได้ เช่นเดียวกัน ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจโปรโมชั่น หรืออยากจะสอบถามเรื่องการจัดไฟแนนซ์จัดยากจัดง่ายยังไง สามารถติดต่อมาที่ผมได้เลย โจ๊กรังสิตนะครับ Facebook ก็โจ๊กรังสิต YouTube ก็โจ๊กรังสิต TikTok ก็โจ๊กรังสิตนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมโทรมานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย